เรือก็มาจากว่าง ใส่มึกครับนี่กลับมาเลยรีวิวต้นไม้ นี่ครับ เต็มกับรากผ่านมัน นี่ครับ รากลอยอะนู้ มีรากมันยังนี่กับนี่ราก แต่ไม่ตายกับ มีราก รากโฟ้ยกับ ไม่รากโฟ้ยรากแก้วต่อใช่นี่เองลุงในทรายอยู่ช่องสามรากกับ แต่ต้นนั้นไม่ตาย อืม นี่กับ นู่นกับต้น กิ่งไปอยู่ในดินมาเลยครับอืม นี่ครับ กิ่งทุนอยู่ไปในทรายครับอยู่ในทรายถึงการนี้มาพุทธตรงนี้ครับนี่กิ่ง นี่ครับ มาพุทธอยู่ในทราย <laughs> แต่ไม่ตายครับทนนัด นี่ครับกิ่ง มาก่อนห้าต้นครับนี่ครับต้น นี่ครับต้น ต้นอยู่ในทรายครับ นี่ครับ รากลอยครับ แต่ไม่ตาย สุดยอดมาก เพราะว่ามันทุกคืนทุกไรเนาะครับ เพราะว่าต้นอื่นกันเนี่ยครับต้นอื่นก็ทุกลมทุกไรยับลงมาเลยครับ ทุกคืนทุกไรเวลาน้ำมรสุมกับรากลอยหมด นะครับต้นสนก็เหมือนลอยหมดเลยครับ ที่ลมนะ รากลอยหมดเลย นะครับ แต่ยังไม่ลมครับลอยหมดเลย ก็มาจากวังปลา